เมื่อวานคลิปที่แล้วนะคะ เราดูไอ้ catalytic ไปแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแคทโมกันนะคะ อันนี้คือลูกค้าสั่งนะคะ เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะส่งให้ลูกค้า เตรียมจะส่งให้ลูกค้า ก็เลยจะมารีวิวให้ดูก่อนว่าแคทโมมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าบางคนยังไม่เข้าใจค่ะว่าแคทโมมันคือยังไงเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้คือ โครงแคทจะให้ดูโครงแคทเปล่าก่อนนะคะ อันนี้คือโครงแคทเปล่าของรีโวนะคะเห็นไหมคะข้างใน นี่จะให้ดูข้างในชัดๆ มันจะเป็นโพรงเห็นไหมคะ เวลาไอเสียออกจากเทอร์โบมา มันจะมาวนอยู่ข้างในก่อน ก่อนที่มันจะออกไปตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะทำให้ต้นเรา รอรอบนะคะ
รอรอบ
ต้นเรามันจะรอรอบ อันนี้คือของรีโวโครงเขาจะใหญ่กว่า 1.9 อันนี้คือ 1.9 เห็นไหมคะ 1.9 ข้างในเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะมันจะเป็นโครงเปล่า
ตรงปาก
อันนี้เขาเรียกโครงเปล่านะคะ ถ้าแคทโมจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือโมแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยเราจะยัดแป๊บต่อตรงเข้าไปข้างใน มันจะทำงานเหมือนแทนแคทเลย ทำเหมือนกันเลย มันจะต่างกันตรงที่เป็นเหล็กกับสแตนเลสนะคะ แทนแคทเขาจะเป็นสแตนเลส ไอเสียงมันจะลื่นแล้วก็เสียงมันจะใสกว่า อันนี้เสียงเขาจะแน่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รีโวนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เราจะยัดแป๊บเข้าไปข้างใน แล้วแป๊บที่เรายัดนะคะ จะเป็นเหล็กกึ่งเหล็กนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ามันจะไม่ทน มันทนนะคะ มันเป็นเหล็กเกรดเดียวกับที่ติดรถป้ายแดงเลยนะคะ ทนนะคะ เสียง
อย่างใสๆเลยครับ
ถ้าเป็นแคทโมเสียงเขาจะแน่นกว่าสแตนเลส
ใช่ ครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะได้ความเป็น standard คือไม่มีใครเขารู้ว่า
ใช่
เราเอาแคทออก
ใช่ครับผม
คือเขาเปิดกระโปรงมาก็คือเปิดฝากระโปรงมาก็คือรถก็เหมือนรถเรายังเดิมๆอยู่นะคะ แต่ว่า เราหมกแล้วนะคะ คือนี่แหละคือเขายัดเรายัดไส้ข้างในแล้ว
ครับครับ เขาเรียกแคทโมครับเขาเรียกแคทโม
ใช่เนี่ยเขาเรียกว่าแคทโม
แคทโมครับผม
เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ต้นเรามาดีนะคะ ต้นดี
ได้ต้นแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ เห็นไหมได้ต้นแน่นอนนะคะ
ต้นดีมาก
ใช่ ไม่ต้องกลัวว่าเสียงดังนะ เสียงไม่ดังนะคะ ดังไม่ดังมันอยู่ที่หม้อพักนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ อันนี้คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิววิธีทำแคทโมนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแพ็คของส่งลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ